สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาคุณไปสู่เรื่องราวที่ทำให้ทั้งโลกต้องสะดุ้ง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ ไม่ได้เป็นแค่ข่าวหรือไม่ได้เป็นแค่ภาพถ่ายลึกลับที่หลุดออกมา แต่เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ปวดหัวกันทั้งภูมิภาคและยิ่งกว่านั้น มันเกี่ยวข้องกับตู้คอนเทนเนอร์ปริศนาจำนวนมากที่ปรากฏขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิด หลายคนถามว่ามันคืออะไร ทำไมต้องปิดบัง แล้วทำไมถึงมีการเคลื่อนไหวของรถบรรทุก รถทหารและบุคคลไม่ทราบสังกัดกลางดึกตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้คุณจะได้ฟังทุกอย่างแบบหมดเปลือก ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะว่าภาพที่หลุดออกมาจำนวนมากมาจากประชาชนในพื้นที่ที่เริ่มสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีการนำตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์มาตั้งเรียงยาวหลายกิโลเมตร ตั้งแต่ช่วงแนวป่าทึบไปจนถึงถนนฝั่งกัมพูชาหอไล่จุด และบางตู้ยังมีสัญลักษณ์แปลกๆที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และไม่ใช่แค่การนำมาตั้งเฉยๆแต่ยังมีการตรวจตราอย่างเข้มงวด เจ้าหน้าที่สวมชุดคลุมหน้าไม่ให้จับตัวตนได้ ใช้ยานพาหนะในการลำเลียงที่ไม่ติดป้ายทะเบียน บางครั้งยังมีเสียงเครื่องจักรทำงานในตอนกลางคืน ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อว่านี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของปริศนานี้เกิดขึ้นเมื่อมีชาวบ้านฝั่งไทยโพสต์คลิปสั้นๆลงบนโซเชียลพร้อมข้อความว่า เมื่อคืนเขาขนอะไรกันไม่รู้ครับ เสียงดังเหมือนเครื่องจักรแต่เห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์ล้วนๆมีทหารเดินเพียบไม่กล้าเข้าไปใกล้ คลิปนี้ไวรัลทันทีและถูกแชร์ไปทั่วเอเชียในเวลาไม่กี่ชั่วโมง จากนั้นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นบางรายเริ่มเข้าไปสำรวจ และพบว่าแม้จะมีการกั้นพื้นที่ แต่ก็ยังเห็นบางส่วนของตู้คอนเทนเนอร์ที่มีตราสัญลักษณ์คล้ายตรุสนอาวุธหรือตรุนำเข้าพิเศษ ซึ่งไม่ใช่ของบริษัทขนส่งทั่วไป ทำให้เกิดคำถามว่าหรือว่านี่คือการลำเลียงยุทโธปกรณ์ ผู้เชี่ยวชาญบางคนให้ข้อมูลว่าถ้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะนี้ มักใช้สำหรับเก็บอุปกรณ์หนักเช่นระบบเรดาร์เคลื่อนที่โดรนขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งต้องเก็บในคอนเทนเนอร์แบบควบคุมอุณหภูมิพิเศษ แต่มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจยิ่งกว่า บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นตู้คอนเทนเนอร์สำหรับโครงการพลังงานลับ หรือโครงการเหมืองแร่ใต้ดินที่ทั้งสองประเทศไม่อยากให้สาธารณชนรับรู้ เพราะมันอาจเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล แล้วความจริงคืออะไร เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกได้พบว่ากัมพูชามีข้อตกลงใหม่กับบริษัทต่างชาติหลายแห่งในการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางยุทธศาสตร์ และบางโครงการจำเป็นต้องใช้การขนส่งแบบ ปิดลับ เพื่อป้องกันการถูกสอดแนมจากต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นโดรนสายลับหรือดาวเทียมสอดส่อง ฝั่งไทยเองก็มีเหตุผลถ้าสิ่งที่ถูกลำเลียงเกี่ยวข้องกับระบบตรวจการหรือเทคโนโลยีแบบใหม่ในภูมิภาค ทั้งหมดต้องดำเนินการแบบลับเพื่อไม่ให้ถูกจับตา เพราะทันทีที่ความลับรั่วไหลประเทศคู่แข่งอาจได้เปรียบทันที สิ่งที่น่าสนใจคือจากข้อมูลล่าสุด ตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกลำเลียงในช่วงกลางคืนมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตู้ซึ่งหากเป็นการขนส่งทั่วไปไม่จำเป็นต้องทำในลักษณะเร่งด่วนหรือปิดลับแบบนี้แน่นอน ประเด็นที่ทุกคนจับตาคือ ราคาของโครงการนี้เท่าไหร่กันแน่ ถ้าเป็นระบบทางทหารขั้นสูง ราคาต่อชุดอาจมีตั้งแต่ สี่สิบห้า ล้านบาทไปจนถึงมากกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อระบบขึ้นอยู่กับว่าเป็นอะไรเช่น ถ้าเป็น mobile radar จีนหรือยุโรปราคาจะสูงมากรวมถึงค่าติดตั้งค่าพื้นที่และค่าฝึกเจ้าหน้าที่ แต่ถ้าเป็นระบบเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เช่นโครงการเหมืองแร่ลับในพื้นที่เขตแดน ตู้คอนเทนเนอร์เก็บอุปกรณ์ขุดเจาะหนึ่งชุดอาจมีมูลค่า ยี่สิบถึงแปดสิบ ล้านบาทต่อชุด และถ้าเป็นระบบผลิตพลังงาน เช่นไมโครนิวเคลียร์หรือระบบกักเก็บพลังงานใหม่ๆ ราคาของตู้หนึ่งตู้จะสูงถึง สามร้อยถึงเก้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ที่ทำให้เรื่องนี้น่าสงสัยมากกว่าเดิมคือ ราคาของการรักษาความลับ เองก็สูงไม่แพ้กันเช่นการปิดพื้นที่การใช้บุคลากรเฉพาะการขนย้ายตอนกลางคืนการใช้รถแบบพิเศษแบบที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็นราคาของกระบวนการเหล่านี้รวมๆแล้วอาจแตะมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทในเวลาแค่ไม่กี่วัน แล้วในตู้คอนเทนเนอร์มีอะไรแน่ มีสามสมมุติฐานหลักที่ถูกพูดถึงมากที่สุด หนึ่ง อาวุธหรือระบบป้องกันภัยใหม่ เจ้าหน้าที่บางฝ่ายคาดว่ามันอาจเป็นชิ้นส่วนของระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่กัมพูชากำลังจะติดตั้ง เช่นระบบเรดาร์ใหม่หรือระบบสกัดโดรนซึ่งหลายประเทศกำลังพัฒนาอย่างหนักเพราะภัยคุกคามใหม่ๆไม่ได้มาจากเครื่องบินใหญ่ แต่จากโดรนขนาดเล็กที่บินต่ำและตรวจจับยาก ราคาของระบบแบบนี้อาจเริ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงสามร้อย ล้านบาทต่อหน่วย สอง ระบบโดรนขั้นสูงแบบเก็บในตู้คอนเทนเนอร์มีบริษัทหลายประเทศผลิตโดรนที่สามารถเก็บตั้งแต่ หกถึงยี่สิบ ลำในคอนเทนเนอร์เดียวพร้อมระบบชาร์จและระบบควบคุมราคาต่อคอนเทนเนอร์อาจอยู่ที่ สี่สิบถึงสองร้อย ล้านบาท และการเคลื่อนย้ายทั้งหมดจำเป็นต้องปิดลับเพื่อไม่ให้ประเทศอื่นจับทางได้ สาม โครงการอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับแร่หายาก Rare Earth Element ถ้าเป็นจริง นี่คือผลประโยชน์ระดับหลายพันล้านบาท เพราะ Rare Earth เป็นสิ่งที่จีนอเมริกาและยุโรปกำลังแย่งชิงกันอย่างหนัก ตู้แบบนี้อาจมีอุปกรณ์ตรวจแร่เครื่องสกัดและเครื่องแปรรูปเบื้องต้นซึ่งมีราคาแพงมากตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อชุด ขณะทีมงานสืบต่อเราพบอีกเบาะแสหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้เข้มข้นขึ้นไปอีก คือมีรายงานว่าในบางคืนมีการปิดสัญญาณโทรศัพท์ในระยะแคบๆบริเวณใกล้จุดที่ตู้คอนเทนเนอร์ถูกขนลง ซึ่งโดยปกติจะไม่เกิดขึ้นถ้าเป็นงานขนส่งทั่วไป หลายคนถามว่า แล้วทำไมต้องปิดสัญญาณ ผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าการปิดสัญญาณเป็นวิธีป้องกันโดรนหรือการสอดแนมทางไซเบอร์ เพราะข้อมูลสำคัญสามารถถูกดักจับผ่านสัญญาณโทรศัพท์ เช่นตำแหน่งเวลาหรือแม้แต่ระบบสื่อสารเฉพาะบางชนิด อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นตู้คอนเทนเนอร์บางตู้ มีการเปิดและมีไฟสีฟ้าอยู่ด้านในเหมือนเครื่องจักรทำงาน ซึ่งถ้าเป็นจริง นี่อาจหมายความว่า ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่แค่ใช้ขนของ แต่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ชนิดอัจฉริยะที่เปิดได้และอาจเป็นห้องควบคุมหรือห้องเก็บอุปกรณ์แบบ Active System ราคาของตู้ชนิดนี้แพงกว่าตู้ปกติหลายเท่า ตู้คอนเทนเนอร์พิเศษสำหรับระบบ Machine Module หนึ่ง ตู้มีราคาเฉลี่ย แปดถึงสามสิบ ล้านบาท ถ้าภายในบรรจุอุปกรณ์พลังงานหรืออุปกรณ์ตรวจการ ระบบทั้งหมดอาจมีราคาสูงถึง สองร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งชุด เมื่อคำนวณรวมจำนวนที่พบมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตู้ราคาทั้งโครงการอาจสูงถึง หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทขึ้นไปซึ่งถือว่ามหาศาลสำหรับโครงการชายแดน เมื่อเราดูภาพรวมทั้งหมดมันเริ่มชัดเจนขึ้นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่มีทางที่การลำเลียงสินค้าแบบนี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทั้งสองประเทศต้องรู้อะไรบางอย่างที่ประชาชนยังไม่รู้ และถ้าเจาะไปที่การเคลื่อนไหวของบุคลากร จะเห็นว่ามีทั้งชุดลายพราง ชุดปฏิบัติการสีดำชุดสำหรับตรวจวัดรังสีและชุดสำหรับงานรักษาความปลอดภัยระดับสูง ซึ่งมันยิ่งทำให้หลายคนสงสัยว่า นี่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์พลังงานหรือ เพราะถ้าเป็นระบบอาวุธทั่วไปไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ตรวจรังสีจำนวนมาก แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้เดือดกว่าเดิมคือ สื่อบางประเทศเริ่มตีข่าวว่า นี่อาจเป็นโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับชาติระดับมหาอำนาจ ซึ่งกำลังใช้พื้นที่บริเวณชายแดนเพื่อทดสอบระบบเทคโนโลยีใหม่ บางสำนักข่าวอ้างว่าอาจเป็นระบบพลังงานแบบใหม่ที่ใช้ควบคุมโดรนระยะไกล บางสำนักบอกว่าเป็นระบบติดตามอากาศยานที่สามารถตรวจจับได้ไกลมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งถ้าเป็นจริง นั่นหมายความว่าทางภูมิภาคอาจถูกจับตาได้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น เปลี่ยนสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ของอาเซียนได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้แน่นอน เพราะถ้ามันคือระบบทางทหารขั้นสูง ประเทศที่มีจะได้เปรียบทันที ถ้ามันคือระบบพลังงานใหม่ประเทศที่พัฒนาได้ก่อนจะเป็นศูนย์กลางพลังงานของภูมิภาค และถ้ามันคือการขนย้ายแร่หายากประเทศที่ครอบครองจะสามารถต่อรองกับต่างชาติได้มหาศาล แม้ตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชาจะยังไม่ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ แต่สัญญาณทุกอย่างบอกเราว่านี่คือโครงการที่มีความสำคัญระดับสูงมากกว่าที่เราคิด และคำถามสุดท้ายคือ ทั้งหมดนี้มีราคาเท่าไหร่ เมื่อรวมอุปกรณ์ในตู้พิเศษการปิดพื้นที่การขนส่งและบุคลากร โครงการนี้อาจมีงบประมาณสูงกว่า สองหมื่น ล้านบาท หรืออาจมากกว่านั้นถ้ารวมเทคโนโลยีเสริมที่ยังไม่เปิดเผย นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรารวบรวมมาจากข้อมูลหลายแหล่ง ทั้งภาพถ่ายคลิปรายงานและการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศ เรื่องนี้ยังไม่จบและอาจมีการเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆอีกในไม่กี่วันข้างหน้า ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพราะเราจะกลับมานำเสนอความจริงทั้งหมดให้คุณก่อนใคร แล้วคุณคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นคืออะไร อาวุธลับ